นี่ฮะหน้าตาหอยเฮ้ยนะฮะนี่ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับถะโหล่โถ่ดาก Channel นะครับผมวันนี้เรามาทำรายการไอ้เสื้อแดง
มาหาหอย
ไอ้เราอยู่กันริมแม่น้ำ ยมวันนี้เราจะมาหาหาหอย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หอยเฮ้ย ทุกคนน่าสงสัยนะครับว่าหอยเฮ้ยหน้าตาเป็นยังไงครับมาดูดูกันนะฮะนี่ นี่คือหน้าตาหอยเฮ้ยนะฮะลักษณะมันจะ นี่จิ๋ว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  เล็กๆนะครับผมนี่นี่อ่ะ นี่ลักษณะหอยเฮ้ยนะฮะ ภูมิภาคหรือว่าจังหวัดไหนนะครับเรียกว่าอะไรช่วยคอมเมนต์มานะครับคลิปนี้ครับคอมเมนต์มาเดี๋ยวมาดูวิธีการหานะมันอยู่อย่างไรนะไปดูที่คุณฝ้ายเลยครับผมว่ามันอยู่อย่างไรนะครับ
นี่ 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 นี่มันจะอยู่ตามรูอย่างนี้
มาแล้วนี่นี่เออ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 
นี่นี่ นี่ นี่
เฮ้ยแซมขุดลงไปนะ
นี่ นี่
ทีแรกเราคิดว่ามันตายนะอากาศร้อนมาก
นี่
นี่ นี่แค่นี้ก็ได้แล้วหอยเฮ้ย
เนี่ยจะเป็นรูๆอย่างเงี้ยเห็นไหม
อ่ะ
เห็นไหมเนี่ย
จะอยู่ตามรูนะ
นี่เห็นไหม
อ่า
ฮะ
จะมุดไปตามรูนะเอาแบแบมือให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับนี่ เดี๋ยวเราหาประมาณนี้แล้วก็พอแกงแล้วนะ
ใช่ เดี๋ยวเอาไปให้แม่
ไม่ต้องลงน้ำท่านี้ไม่ต้องลงน้ำเลยอยู่ข้างบนก็ได้กินแล้วนะผม
เดี๋ยวไปให้แม่แกงให้
นี่ อันนี้มาแป๊บเดียวเนี่ยไม่ถึงยี่สิบนาทีได้แล้ว หอยเฮ้ย ไหนดูดิล้างล้างแล้วมาดู นี่นะฮะ
นี่มันยังตัวเล็กอยู่
หน้าตาหอยเฮ้ย
เดี๋ยวต้องหาตัวใหญ่
กินกันมันๆเลยนะครับผม อยู่กับบรรยากาศนะครับนี่บ้านทุ่งอันนี้โดนตัวอะไรต่อยไม่รู้ นี่ครับ นะครับใส่แล้วครับคุณฝ้ายครับ นะครับดูหน่อยครับ นี่ฮะหน้าตาหอยเฮ้ยนะฮะนี่ นี่โอ้เริ่มได้เยอะแล้วนะครับนี่ ที่เราหาไปนะครับเราจะไปผัดนะครับผัดเหมือนหอยลายเลยนะครับพี่น้อง ครับ
นี่
นี่ครับธรรมชาติบ้านเราอะครับ
ดูดิ เต็มหมดเลย
โอ้ นี่ อันนี้เป็นน้ำน้ำยมกำลังจะแห้งนะครับผมนี่ นี่นะครับโอ้โหเริ่มเยอะแล้วนะครับผม แพมได้หอยอะไร
หอยขมกับหอยกาบ
หอยกาบก็ได้นะครับหอยขมก็ได้
สำหรับวันนี้ดู ดูแล้วก็ดู
อันนี้เขาขุดอยู่ข้างบนครับพี่น้อง
มันไม่ขุดเลยนะทุกคน
ดูดูในคลิปได้ต้นคลิปนี้
โอ้
ได้พอแกงแล้วผมเดี๋ยวไปให้แม่ยายทำอะไรก็คอยติดตามชมคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับฝากไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย